ช้างใหญ่เมืองชุมแพชัยออดิโอที่จะได้ทำการแสดงอย่างเต็มรูปแบบ สำนักงานบ้านเลขที่ สิบเจ็ดทับสอง หมู่ที่ สิบสาม บ้านนาโพตำบลชุมแพอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น สนับสนุนร้านนาราช็อปผลิตและจำหน่ายเสื้อผ้าแฟชั่นจากประตูน้ำกรุงเทพ โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สี่ สี่ เก้า ห้า สอง หนึ่ง ศูนย์ แปด หก สาม สาม แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ หนึ่งครับ สุดยอดระบบเสียงจากช้างออดิโอซิสเต็ม ชัยออดิโอขอก็กราบทุกท่านที่เกื้อหนุน ขอขอบคุณทุกท่านที่การุณ ชัยออดิโอขอขอบคุณจากหัวใจ ขอขอบคุณมิตรไมตรีสุดที่รัก หมานจึงดักเราสู้ไม่หวั่นไหว ชัยออดิโอขอเป็นหนึ่งในหัวใจ ขอสร้างสรรค์ผลงานไปเพื่อแฟนเพลง รับยกแรกแรกมาที่งานชัยออดิโอชุมแพ ส่งมอบเป็นไล่เฮียไล่ยาวศิลปะภาคพื้นบ้านอีสาน สิ่งที่ขาดว่าได้ก็เสียงพิณเสียงเคียน ให้พี่น้องเจ้าภาพให้พี่น้องบ้านเฮาได้พรเอาบุญน้ำกันในช่วงแรกๆ พอใจกันครับพี่น้องครับ นี่แหละพี่น้องไปว่าเมืองอีสานเศร้าเศร้าเศร้าจะเปล่าว่า เสียงพิณเสียงเคียน ยังหนักอยู่จนจดมันสิเสาบนจากไหน ครับนี่คือศิลปะวัฒนธรรมของอีสานครับ ไล่เฮไล่ยาวมาตัวจากกระจายเมาตีที่นั่นใช่ออดิโอชุบแม่ครับพี่น้องครับ นี่แหละพี่น้องพระสุขจะได้เมืองฟ้ามีแต่แดดครับฝน สุขจะได้เมืองคน พ่อน้ำพ่อทานและก็ฟอนซอยกันครับพี่น้องครับ ครับนี่คือข้อมูลความสื่อในช่วงแรกจากทางทีมงานครับ หลากหลายรูปแบบการแสดงตรงนี้ครับพี่น้องครับพี่น้องอยากฟังผลงานเพลงไหน ฟังเพลงไหนสามารถซักจองกับพนักงานทีมงาน ให้ถือว่าทางทีมงานเป็นลูกในบาทเป็นบาทในส่วนเราด้วยพี่น้องเด้อ บอลซ้ายกันในชมรมคนมาอยากหัวหน้ารถเฮครับ เอาขอเสียงคนมาอยากหัวหน้ารถเฮดังๆเนี่ยเลย ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไปหาพี่น้องบ้านเฮา นะครับ ไปตั้งหลักอยู่ในหมู่บ้านเด้อพี่น้องเด้อเรียนเชิญพี่น้องบ้านเฮาครับเพราะว่าตรงนี้มันเป็นถนนใหญ่ครับพี่น้องครับอาความปลอดภัยอาจจะบ่มีหลายนะครับพี่น้องครับเรียนเชิญพี่น้องไปตั้งขบวนรอทางด้านหมู่บ้านเฮานะครับ